คือ ท่านนายกก็เป็นห่วงนะก็เลยบอกให้พี่มาเยี่ยมก่อนแล้วก็พอดีนายกติดงานสำคัญหลายเรื่อง นะเดี๋ยวถ้าว่างจะ เป็นไงบ้างขาแล้วเป็นไง วันนี้ท่านนายกมอบหมายให้ผมนะครับมาเยี่ยมน้องสารัชที่ ได้รับบาดเจ็บจากการ ถูกเตะสกัดนะครับ ท่านก็เป็นห่วงว่าพอดีท่านติดภารกิจ ก็เลยบอกให้ผมมาแทนก่อน มาถามน้องสารัชว่าถ้าต้องการอะไรเนี่ยให้สมาคม ดูแลก็จะประสานงานดูแลให้นะครับ ก็อยากฝากเตือนถึงพวก น้องๆนักฟุตบอลเนี่ยครับ พยายามเล่นให้ fair play เหมือนกับที่ฟีฟ่า มี motto ให้หน่อยว่า เล่นด้วยความ สุภาพมีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับอย่าไปเจตนาทำร้ายเพราะว่า กรณีน้องสารัชเนี่ย ก็ถือว่าหนักเลยนะครับเพราะว่า เห็นเมื่อกี้สารัชก็บอกผมว่า คุณหมอให้พัก 6 เดือน แล้วก็ต้องทำกายภาพบำบัด นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเมื่อน้องสารัชหายแล้วเนี่ย จะปกติหรือเปล่าแต่น้องสารัชก็บอกว่าจะพยายาม รักษาตัวนะครับเพราะว่าที่ข้อเท้าเนี่ย เห็นน้องสารัชบอกว่า คุณหมอ มีน็อตใส่ไว้ให้ด้วยเพื่อ ป้องกันหรือเป็นวิธีทางการแพทย์นะครับ ก็อยากฝากเตือนถึง น้องๆนักฟุตบอลที่ เล่นฟุตบอลกันเนี่ยนะครับ อย่าไปเจตนาทำร้ายกันเลยนะครับ ส่วน กรรมการผู้ตัดสินที่ตัดสินในแต่ละเกมเนี่ย เราก็คุยกันนะครับท่านนายกก็อาจจะต้องมีนโยบายให้ กรรมการเนี่ย พยายาม แก้ไขถ้ามีสิ่งบกพร่องพยายามแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงการทำหน้าที่ ให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ เราจะต้องไปดูแลเหมือนกันว่า มันเป็นเพราะเหตุใดแล้วก็กรรมการ ตัดสินไปยังไงในเคสที่เกิดขึ้นครับ
มีการตั้งคณะกรรมการมาสอบสวนกรรมการแล้วก็อบรมกรรมการใหม่
คือตอนนี้กรรมการชุดเนี่ยเรามีอยู่แล้วครับ แล้วก็พิจารณาการทำหน้าที่ของกรรมการผู้ตัดสินทุกเคสซึ่ง ตั้งแต่แมตช์แรกมาเนี่ยเราก็เห็นว่า มันอาจจะมีจุดบกพร่องอยู่นะครับ ก็พยายามจะให้ ทางฝ่ายผู้ตัดสินเนี่ย ไปพิจารณาแก้ไขแล้วก็อบรมทั้งที่ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็อบรมผู้ตัดสินเยอะมากนะครับทั้งทดสอบความฟิตทั้ง แจ้งกติกาใหม่ แล้วก็เรื่องการตัดสินใจในเคสต่างๆนะครับก็ถ้ายังไม่สมบูรณ์เราก็ต้องแก้ไขกันต่อไป
ส่งตัวแทนมาแล้ว
ตัดไปแล้ว
ก็มีอาการปวดนิดหน่อยครับ มันยังระบมที่แผลอยู่
กังวลไหมครับว่าจะกลับมาเล่น ได้ไม่เท่าเดิม
ก็กังวลครับ แต่ว่าก็ ต้องกายภาพดีๆครับ ก็ อยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะ
ฝากถึงแฟนๆที่ให้กำลังใจเราหน่อยครับ
ครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่ส่งกำลังใจมาให้ครับ ก็ผมก็จะพยายามพักฟื้นแล้วก็ กายภาพบำบัดกลับมาให้เร็วที่สุดครับ
ตังครับแมตช์กับซาอุไม่ได้ลงเล่นอีกแล้วครับ
ผมไม่รู้เป็นไรเหมือนกันครับ ก็ปีนี้ ACL ก็พลาดด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็เสียดายครับ แต่ว่า มันทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วครับ ก็ต้อง สู้ต่อไปครับ
มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆทีมชาติไหมครับ
ก็ผมว่าทุกคนสู้อยู่แล้วครับ เจอซาอุเจอญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ก็อยากให้เขาทำผลงานให้ดีครับ ก็ไม่ว่าใคร จะมีชื่อเจอซาอุเจอญี่ปุ่น ก็อยากให้ทุกคนทำผลงานเพื่อชาติครับ ส่งตัวแทนมาแล้วครับ
ที่เขาเสียบรู้ตัวไหมว่า
รู้เลย
แรง
รู้ว่าหนัก